สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ มื้อนี้สิมาเว้า ไอ้แทน ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ แล้วก็กิ๊กกักหรือว่า หนุ่มสาว อันนี้สิมาเว้าสู่ฟังเด้อ มาเว้าในนามเป็นตัวแทนครับผม เอาเอาเรื่องลูกก่อน ลูกกับพ่อแม่ก่อนเด้อลูกกับพ่อแม่ก็ ส่วนหลาย แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลูกอยากได้หยังพ่อแม่ก็หาให้แต่ว่าบ่เคยถามพ่อแม่เลยว่า มีพ่อสิหาให้ได้บ่ ส่วนหลาย แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สิเป็นจังซั่น หาลางเที่ยพ่อแม่แม้กระทั่งสิกินก็บ่มี ก็จำใจเพราะแต่ ลูกถามปั๊บก็จำใจต้องหาให้ต้องยืมให้ นี่ นี่ล่ะคือว่า น้ำใจของพ่อแม่แต่ว่าลูกเต้านี่บ่เคยถามว่ามีบ่บ่มี มีแต่ว่า หาให้แน่ มีบ่ ส่วนหลายสิมักเป็นจังซี่ บัดนี้ ยังคู่บ่าวสาว นี่ เดี๋ยวสิว่า บ่ว่าผู้หญิงผู้ชายก็ตามครับผมคู่บ่าวสาวบ่ว่าผู้หญิงผู้ชายก็ตามหรือกิ๊กกักบ่ว่าอันนี้ก็ตาม ว่าได้อยากได้ปุ๊บ มันก็สิบ่แตกต่างกันกับพ่อแม่หรอก จังสิว่า ฝ่ายหญิงโทรมาหา มีบ่ ให้แน่ อ่า บัดนี้ทาง ทางฝ่ายชายเอ้าโอนไปให้ หาลางเที่ยก็ถามหาส่วนหลาย แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สิบ่ใครถามดอกครับผม แต่ว่าทางฝ่ายหญิงส่วนหลายนี่ก็ได้ถามปุ๊บโอนมาให้แน่ก็สิบ่เคยถาม บ่เคยถาม ว่ามีบ่โอนมาให้แน่ นี่สิเป็นจังซี่ บัดนี้ จาก ฝ่ายหญิงครับผมบัดอันนี้กับฝ่ายหญิงกับ บ่แตกต่างกันกับคือฝ่ายชายดอก ครับ อันนี้ก็ สิบ่แตกต่างกันดอกครับผม อยากให้พิจารณาเอาเด้อ ลูกเต้าเงื้อ ไอ้ ผู้บ่าวคู่สาวผู้หญิงผู้ชายก็ซ้ำหรือกิ๊กกักก็ซ้ำให้พิจารณาเอา ว่าจังว่า ถ้าผู้คิดสิตัวดอกว่าแต่ว่าผู้ที่คิดสิบ่ตัวเขาก็ สิบ่เฮ็ดจังซี่ แต่ว่า คนที่น่าเจ็บใจที่สุดก็คือว่าที่ว่าเป็นลูกเป็นเต้า มาโทษมาถามพ่อแม่ อันนี้เขาเอิ้นว่า ลูก ลูกล่างลูกผาน คิดอีกคิดอีกจังหนึ่งมันก็อาจสิเป็นจังซั่น แต่ว่าก็ ขอโทษเด้อที่เว้าแห้งเติบ ว่าลูกล่างลูกผัน บางที่อาจจำเป็นอีหลี แต่ว่าก็ พยายามแน่ เพราะว่าจังได๋ก็เป็นพ่อแม่เฮา ครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับมาแนะนำจังซี่ล่ะครับผม คิดเห็นใจเขาใจเฮาเด้อครับเด้อเพราะว่าผู้หญิงผู้ชายก็ทำเพราะว่าลูกเต้าก็เลยคิดเห็นใจพ่อใจแม่ครับผม ครับ